ได้เวลากวนกวนกับสองเราครับด้วยพระรานุภาพความหล่อของผมและความเซ็กซี่ของน้องกระต่ายกับรายการ
คู่ก๊วนกวนสนามทีเอสเอ
คู่กวนกวนสนามทีเอสเอส
ส ซึ่งคู่ก๊วนของเราตอนนี้นะคะ ก็อยู่กันที่สนามแข่งรถบางแสนสตรีทเซอร์กิตค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งสนามแข่งขันที่เนี่ยเป็นสนามแข่งรถยนต์ทางเรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย Thailand Super Series สองพันสิบห้า ค่ะ
ครับจะว่าไปนะครับถึงแม้ว่าความหล่อของผมเนี่ยจะเป็นระดับพระเจ้าและความสวยของน้องกระต่ายเนี่ยจะเป็นระดับนางฟ้านะครับแต่รู้หรือไม่นักแข่งที่นี่ที่งานนี้หน้าตาเนี่ยเขาเรียกว่าระดับโซคูลฝีมือก็ระดับพระเจ้า
ว้าวปะ
เป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปดูแบบนั้น
จะท้าทำไมล่ะ
พี่ขออนุญาตพาไปทัวร์สนามแข่งก่อนแล้วค่อยไปดู
อ่ะโอเค
ไปชมสนามแข่งครับ และนี่ก็คือที่พักของนักแข่งแต่ละทีมนะครับพี่ว่านะเดี๋ยวเราไปหาเรื่องเลย
เดี๋ยว จะไปหาเรื่องเขาทำไมคะพี่โจ๊ก
อะไรหาเรื่องคุย
อ๋อ
เอ้ยไปหาเรื่องอะไรอ่ะ
แล้วไปโล่งอก
อืม อ่ะ
โห
นี่รู้จักไหม
พี่โจ๊กรู้ไหมคะว่านักแข่งเนี้ยเป็นใคร คือคุณณัฐวุฒิเจริญสุขาวัฒนะนักแข่งซุปเปอร์คาร์คลาสทูจากโตโยต้าทีมไทยแลนด์ค่ะ ก่อนการแข่งขันเนี่ยเราต้องมีการเตรียมตัวความพร้อมอย่างไรบ้างคะ
ก็คงเป็นเรื่องของตัวนักแข่งนะครับที่จะต้องมีการฟิตซ้อมร่างกายก่อนนะครับให้พร้อมในส่วนของตัวรถเองนะครับทางทีมงานนะครับทีมช่างก็จัดเตรียมรถให้พร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับเรื่องของยางผ้าบงผ้าเบรกอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยครับที่จะต้องพร้อมทั้งรถทั้งคนครับ
มีความมั่นใจแค่ไหนครับพี่
เอ่อมั่นใจเต็มร้อยครับนะครับทั้งรถทั้งคนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็พร้อมครับ
เอาละค่ะงั้นสุดท้ายนี้ฝากถึงนักแข่งรุ่นใหม่ค่ะ ต้องทำยังไงบ้างคะ
ต้องเตรียมตัวในเรื่องของตัวตัวเราเองนะครับให้ดีฟิตซ้อมร่างกายมีระเบียบวินัยนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าจะต้อง หาผู้สนับสนุนด้วยไม่มีผู้จัดที่ดีนะครับมันก็จะไม่สามารถทำให้เราเนี่ยไปถึงฝั่งฝันได้นะครับตรงนี้
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับนักแข่งสาวสวยคุณต้องตาครับผมสวัสดีครับ
ก่อนแข่งขันเนี่ยเราต้องเตรียมพร้อมเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมออกกำลังกาย แล้วก็ฝึกดูลายสนามของแต่ละที่ก่อนที่เราจะไปแข่ง
สุดท้ายนะคะให้ฝากถึงผู้หญิงที่อยากจะเข้ามาเป็นนักแข่งอะค่ะ
ก็กีฬามอเตอร์สปอร์ตนะคะ เป็นกีฬาที่เปิดกว้างขึ้นในสมัยนี้ แล้วก็มันมีโรงเรียนสอนขับรถแข่งอะไรมากมายเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ไปสามารถเรียนได้
อยู่ที่ใจใช่ไหมคะ
อันนี้มีปัญหาไหมกับรูปร่างของเขาเกี่ยวไหม
ไม่ไม่
เขามีแอร์แบ็กของตัวเองมาอย่างนี้มันทำให้
มันทำให้ปลอดภัยมากขึ้น
อ๋อ
โอ้
และตอนนี้เราก็ได้อยู่กับนักแข่งสุดหล่อของเรากันแล้วนะครับ พี่กวาง เอ บี Normal นั่นเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากรู้ว่าคว้ามาแล้วกี่รางวัลคะ
เอ่อตอนนี้แข่งเป็นปีที่สามนะครับ ได้ถ้วยมาทั้งหมดเนี่ยสองถ้วยนะครับสำหรับรถยนต์นะครับ
ค่ะ แข่งขันมาเยอะขนาดนี้ไม่ทราบว่าเคยประสบอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
เคยครับ เคยครับบ่อยนะครับผมแต่ว่าไม่เคยเจ็บตัวเลย เพราะว่าหนึ่งคือชุดเราก็ safety ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวรถเองเนี่ยก็คือมีมาตรฐานของการแข่งขันระดับโลกที่ช่วยป้องกันเราเวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นอะไรเงี้ย
ตอนนี้โอ้โหพี่เป็นนักนักร้องดัง แล้วยังแข่งรถได้ลงรางวัลขนาดนี้
ชื่อดัง
มีอะไรที่จะบอกกับน้องๆที่จะก้าวขึ้นมาอยากแข่งรถแบบพี่กวางบ้างครับ
ครับผมก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะเป็นนักกีฬาแข่งรถนะครับจริงไม่แนะนำให้ไป test ไปแข่งไปเล่นกันบนถนนอะไรอย่างงี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ในสนามราคาไม่แพงแล้วรวมๆไปกับเพื่อนเนี่ยสนุกกันได้เต็มที่ได้ใช้สมรรถนะรถได้เต็มที่ได้ทดสอบฝีมือเราได้เต็มที่นะครับ
กันเอง โอ้นี่เป็นเรื่องสำคัญมากเลยครับที่วัยรุ่นเราต้องรู้ไว้นะฮะอย่าไปแข่งข้างนอก
ครับ ครับ ใช่ถูกต้องครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กวางมากครับ
ยอด
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ะ ได้คุยกับนักแข่งแล้วกระต่ายชักอยากไปดูเขาแข่งกันแล้วสิคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนักแข่งเนี่ยว่าเท่แล้วเนี่ยรถนี่นะโซคูลยิ่งกว่าอีกจะไม่อยากดูหน่อยเหรอ
อยากดูค่ะ
ถ้าอยากดูนะครับพลาดไม่ได้ตอนต่อไปนะครับถ้าไม่อยากพลาดกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆและพบกับเราใหม่ในรายการคู่ก๊วนกวนสนามทีเอสเอส
คู่กวนกวนสนาม ทีเอสเอ
กดไลค์กดแชร์ Subscribe ยังไง Subscribe
Subscribe
กดตรงไหน กดนี่
<laughs>